เนี่ยหิ้วกบได้ ตลก
มากมาก
อะไรนะ
ไม่ได้กินสเต็กไปนะแต่ลากกบได้
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าลากสัตว์ไม่ค่อยได้แล้วลากแป๊บเดียวแล้วอันนี้อะไรนะ จะช็อตตายเลย
ใช่ใช่ถ้าถ้า ถ้าขึ้น cursor แดง นาน
ใช่ อุ้ยจริงๆอะผมว่าไปเย็นนี้ก่อนดีกว่าปะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเรามีอีกแล้ว เรามีไอ้อะไรนะ
ๆเหลือ
ไอ้เลื่อยแล้วก็รถถังอีกอันหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวผมยืมรถเข็นให้ บีระวังนะ
อะไร
ขอจับบีออกมาก่อนนะขอจับบีออกมาก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วจะแตกไหมอะ
ไม่น่าใช่
ไม่แตกหรอก
เดี๋ยวหิ้วไปดีกว่าอันนี้
โอเค โอเค บีบีเขียนไปบีเขียนบีเขียนไป
อุ้ยตัวใหญ่มา
ชิบหายแล้วผมขอชาร์จปืนสักครู่หนีเลย
แป๊บนึง แตกละเลือด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผิดทาง
ชาร์จปืนก่อนทำอะไรไม่ได้ชาร์จปืนก่อนชาร์จปืนก่อน
โดนดูดนะพี่ยืน กระโหลกนี่
โอ้
ลองโดนดูดนะคือฝั่งนั้น
เรื่องของแตกเหรอ
ไว้ กูแตก
ไม่น่าพลาด อุ้ยเหี้ยอะไรเบาไม่จับไม่ขึ้น ตลกอ่ะ หมื่นแปด เลี้ยวมาแล้ว
แล้วของอ่ะ
ของอะไร
ตะกร้า
อยู่ข้างหน้า
มันจะทำอะไรตะกร้าหรอไหม
ไม่อยู่
แตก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 
แม่งเอาไล่บอลไปแปะมันไม่ มันยกไม่ได้
เอ้ย ใครไปใครไป ผมไปนะผมเอ้ย
อ่ะผมปล่อย ผมปล่อย
โอเคโอเค
ผมปล่อยแล้ว
มีอีกลูกหนึ่ง
ไหนวะไม่โดน
มามามา ฝากรถเข็นเอาออกมาครับ เดี๋ยวมีถังอีกอันหนึ่งนะสักครู่นะ ไปไปจุดเลย
อ๋อมาเลโปในนี้ ใครคือกรวิทย์ อ๋อ <laughs> ถามว่าเลโปที่ไหน เลโปที่นี่ค่ะ ฮะ หลงทาง
ประตูอยู่นี่โอ้
<laughs> หลงหลงหลง ทำไมอ่ะคนเรามันจะจำทางได้ภายในครั้งเดียว
โห แป๊บนึงนะ ประเด็นคือ ประเด็นคือของคือแบบ
หางเยอะจัด
เชี่ยแล้วนะ
หกพัน
โอ้โห
คือถ้า คือถ้าถังระเบิดอันหนึงก็คือเชี่ยเชี่ยไม่เอาไม่เอาตรงนี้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 
หมื่นหนึ่งนี่เอาก่อน
ไม่ใช่ตั้งมันดิ
เอาใส่ตะกร้าดิ
มันเลย
<laughs> ใช่ปะใช่ปะ เมมจัด
เชี่ย
<laughs> ไม่พูดเลย
เอ้ยผมกลัวมันจะมันเป็นมันจะบั๊กอะที่เขาบอกว่ามันเก็บ เก็บอันนี้คือแล้วมันแตกอะ โอเคไม่แตก เดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่อะ
หมื่นเก้าเอาถังเข้าไปก่อนลูกหนึ่ง
เชี่ยมันต้องเข้าทีเดียวเลยวะ
เดี๋ยวเอาถังไปก่อนลูกหนึ่ง
โอเค ไอ้ยบีบีบีอันนั้นสุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
เอ๊ะ ไปเข็นทีหลังเลย
โอเคผมรู้แล้วเราต้องตั้งมัน
ใช่แต่ บอต้องยกอะ
ได้ได้ได้เห็นนะ ถ้าผมตั้งเสร็จปั๊บแล้วก็ยัดอันนั้นไปฝั่งนู้นโอเคโอเครู้ละ ภายในภายใน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงบอต้องยกอันนี้
ผมต้อง ผมต้องหาตำแหน่งก่อน
ผมว่าผมทำอะไรอะผมอะ
เฮ้ย ผมผมรอรถเข็นเลย
แป๊บนึงนะเอาไงดี
เอ้ยเอ้ยรู้แล้ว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 เอาถังมาตั้งตรงนี้ก่อน โอ้ยเฮียเกือบแตก เอ้ยอันนั้นปล่อยไว้ก่อนอันนั้นปล่อยไว้ก่อนเปลืองเปลืองเปลือง เอาเอาเอาไงอะเอาชิบหายแล้วออกยังเอาเอาออก โอเคถังเรียงกันแล้วก็เข็นยัด ต้องไวเลยนะ
เอาตู้ไปยัดบอส ดีเอารถเข็นมา
ต้นถอยอ้า
เฮ้ย
<laughs>
เป็นอยู่ ตู้แตก
บีอ่ะยังไม่ได้บอกให้เอาเข้าเลยอ่ะ
เอาเติ้ลบอกเมื่อกี้
แล้วเข็นกูไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่โอ้เจ็ดหมื่นเลยเหรอโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ก็คือสองหมื่นไม่เป็นไรหรอก
กันแตกอยู่ไหนวะ อยู่ที่บอสใช่ไหม
อยู่กับผมอยู่กับผมเอามาเอาไปเอาไป
เอาแล้วมันเอาเป็ดไปด้วย
อ่ะ
เออไม่เป็นไรถือว่าเป็ดเหมือนกันนะไม่ได้แต่แต่ขอชาร์จอันนี้ก่อนนะ เคเคหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว แตก
ฮะ
เยี่ยจัด กลับเลย
เวละ
แล้วนาลีชาร์จอ่ะ
ตาหน้าซื้อรถ
หมดปะ
หมด
ซื้อรถเข็นอีกอันดีกว่า เนาะ
ผ่านให้ได้ก่อนปืนหมดแล้ว <laughs> อีกสี่จุดอะ
<laughs>
อีกสามจุด
จะตีกันตอนไหน ไม่เคยตีกันนะคะ ใช่ปะ
เสียงจากไหน
นะ
ฮะ
ที่ว่าอะไรอะไรตีกัน
ไม่ตีกันไง
เออ ใครถาม
ใครพูดอ่ะ
พี่เคด้วย
อ๋อ
ฮะ อ๋อ stream
เอาเหรอ
เออก็ว่าคุยกับใคร
เอาเป็นนั้นเป็นนั้นเป็นนั้นนี่พี่ถามพี่ถาม เออเป็นการตกไปค่อยได้ไป ไม่ตกหรอกเราเล่นเอาให้มันตกไปเลย
เมียว
อย่า
อ้วกเหรออ้วกปกติเหรอ
อ้วกแตก
อืม โดนกู โดนปะ
มาปะบี ข้างบนนี้เช็คไว้ใช่ไหมครับ
บอกว่าอ้วกนี่ก็หมอบอย่างเดียวเลย
ฮะ อ๋ออ้วก
ต้องวนเคลียร์หมดแล้ว
เออ ข้างหน้าคิดว่าจุดนะแต่ถ้าจุดเอาเปรียบเราเอาจุดสุดท้ายดีกว่า
เนี่ย
อืม ตอนดูเขียนเดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวอันนี้กันนะ เขียนไปข้างในเลยก็ได้
ต้องเลยเหรอ
ใช่ ตกเหวตายซะบ่
ไม่ไม่
ช่วยไหม
เดี๋ยวดิ
อันนี้คือจุดนี้เหรอ
ใช่แต่แต่ไปหาของเพิ่มอ่ะ
เอาอันนี้ก็ลงก่อนก็ได้มั้งมันเต็มรถอะ
เอาไม่งั้นเดี๋ยวไปเอาลงก่อน เอาพี่ถือบีบีเอารถเข็นไปปะ
เว้ยเว้ยเฮ้ย
เอาขอบใจของฟรี
ฮะ มาจากไหนเนี่ย
คู ขอเลือดได้ไหมขอเลือดที่เก็บมาได้ไหม
ได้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 
เอา มันเฮ้ย เสียดายกบว่ะ
เธอทิ้งฉันแล้วใช่ไหม เห็นใครต่อใครให้เธอต้องเก็บ
ฮะ น้องยันจริงๆเหรอ
ใช่
ออกขวาออกขวาน้อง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 ต้อง
เฮ้ยกะโหลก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 
บีบีถอยพี่ถอย
กะโหลกกะลา
แม่น
ตัวอะไร
เอ้า ตลก
มันมีของอยู่ตรงนั้นสองชิ้นนะของเล็กๆอะ
ไม่เห็นมีเลย
มี
อ๋อ ถ้ามีกระโหลกผมช่วยไม่ได้นะปืนเหลือนัดเดียวนะ
อุ้ยไอ้ดำด้วย
เมียดำไง
เฮ้ยอุ้ยเวนจริงๆแล้ว เวนหูฟังไปหมดเดี๋ยวมาไปหยิบ
ฮะ
อ้าว
ถึงด้วยเหรอ
ของกู เฮ้ย เดินดูหน้ามัน จะแปะไล่บอลอ่ะ บอสสเปนเท่าไหร่นะ
บอส เยอะอยู่นะ สาม สี่
โอเค ไล่บอลติดตัวไปแล้วอ่ะ บอสลาก
โอ้ยไม่ไหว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 
ไม่ไหว
เออช่างมันเฮ้ยเนี่ยกูโดนดูด
<laughs>
ช่างมันไว้เอาไล่บอลไว้ไว้ดูแล้วกันว่าตัวมันอยู่ไหน
มันไม่ลดใช่ปะ
รถแหละ
อ้าว แต่ไม่เป็นไรเราเรามีการพังใช่ปะ
กันพังเราเหลืออยู่
เอาวันนี้ไปติดแทนได้ป่ะ energy อะ เสียดายอ่ะ การพังกู อันนี้เราต้องเปิดฝาใช่ปะ
ใช่
เชี่ยตัวเอง ช่วยไม่ทัน
อะไรวะ อยู่ข้างบน
เป็นไงล่ะพูดมาก
มีประเด็นละ ไล่บอลอยู่ที่บอสนะ
อยู่ครับอยู่อยู่
มันดูดนะ ทำไมเลย บอสบอสบอสเห็นเห็นไอ้นี่ยัง
โอ้โหแตกแล้ว ไอ้นี่เชี่ยไม่งไม่แตกว่ะ
เหลืออีกเม็ดนึง มาอีก
หมดแล้วหมดแล้วไม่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 ถึงหมดแล้ว
ไม่เหลือเหลืออีกเม็ดนึงอะที่ต้องยิงมันอะ
ไม่มันหมดแล้วกระสุนทั้งหมดแล้ว เชี่ยเอ้ยลำบากอีก เชี่ยตรงนี้มันทุกครั้งก็มีของทำไมมันไม่มีวะ
ลำบาก ไอ้เหี้ย
ตายปะ
อ้าวลืม
อ๋อ
ไม่ตาย
อ่าอ่าได้ป่ะครับ
ตรงไหนดี
เต้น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 ได้ป่ะ
นั่นต้องมา
วองอ๋อผมไม่วองเหรอ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนโดนเอเลี่ยนมันอะ
เฮ้ยทำไมผมบักโคตรสูงเลยอะ
ไม่ทันละ แตกมันเนี่ยแม็กเลือดเท่าไหร่ ลี่
<laughs> เอ้า
เชี่ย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 ่
ลี เดี๋ยวผมพุทธุท้อก่อนนะ
กู
ทำไมอะ
ดิพูดดิอ๋อ
หืม
ทำไม ต้นตายอะ
แต่น่าจะไปโดนไอ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนด้วย
เอเลี่ยนดึงข้ามกำแพงได้
อ้าวเหรอมันยังสองคนพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
ดึงได้หมดแหละ
หมายถึงใครอยู่ในรัศมีอ่ะไปเลยไปเลย เก็บปืนไว้อันนี้ดีกว่า
ได้ยิงไอ้ดำ
ยิงตัวแบบเออ ตัวอื่นดูไม่อันตรายอ่ะไอ้ลุงไอ้ลึงอะไรอย่างเงี้ย เก็บ recharge ไป recharge ของดีกว่าแม่งเลย เสียดายมากอะแบบเจ็ดหมื่นด่านแรก ไม่เป็นไรไม่ตายก็หาใหม่ได้
อืม ใช่
จะตายนะเมื่อกี้ เลยหาใหม่ไม่ได้ละ ไอ้เลยต้องหาใหม่ น้องน้องซิ่งไว้น้อง โอ้ยเชี่ยเด็ก
จุย จุย
แต่ไม่มีของในป่า ป่า ป่าลงมาแล้ว
ง่วง
โอ้โหบี
อะไร
ห้าพันเจ็ด
ใคร
แตกเหรอ
กวนอะเมื่อกี้
ใคร
โอ้โหเชี่ยเจอความเสียดาย โอ้โหไม่เจอของใหญ่เลยเหรอตอนนี้
เออนั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เชี่ยเด็กเด็กเด็กของกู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 
ปิดประตูปิดประตู
ของกู อืม โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ถัง เปิดประตูหน่อยดิ แสดงว่าต้นอันนี้แน่เลย
แต่เหรอ
อืม รีปะ เหี้ย แม่งเลย
แต่ละอย่าง เอ้า ต้นตายตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เมื่อกี้แหละน่าจะโดนปืนกับจุ๋ยพร้อมกันอะ
จุยมันมาว่ะ
บีบีฝากเอาหัวขึ้นก่อนได้ปะ บี
อือหือ
บีรู้ฝากเอาหัวขึ้นหน่อย โอเคแล้วก็หัวไว้ที่อื่นเลย เมื่อกี้เห็นของใหญ่นี่เออ หนึ่งชิ้นเนาะ สองชิ้น บีหลบหน่อยสิจะวิ่งกลับบ้าน เฮ้ยเอ้ยไปนึงไปนึงอ๋อ ไม่ต้องหลบก่อนเลยพี่ หลบแบบระวังข้างหลังแตกนะ โอเค
อ่ะ วิ่งเลยเหรอ วิ่งกลับบ้านนี่คือ วิ่งอย่างงี้เหรอ
อยากมาเป็นเพื่อนก็มาได้นะแต่เจออีกของหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกของหนึ่งก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอเค
โห ยังอยู่ปะเนี่ย
ดูถูกว่ะ
อุ๊ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูรำคาญไอ้สัตว์เอ้ย
กูรำคาญว่ะไอสัตว์เอ้ย
รีบไปทำนะ โอเคได้ละ มันถือยากถือเย็นจังเลยเฮ้ย เมื่อกี้มันถือง่ายๆเลย